ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับแฟนเพจเสียโอปอแล้วก็แฟนเพจโอปอพารวยแฟนเพจนะครับ FC ครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางเลขลับน้องสาวกทมนะครับ ส่งมาแล้วนะฮะงวดก่อนๆคลิปก่อนๆเป็นความฝันนะครับ FC ครับผม แต่ชุดนี้จะเป็นเลขลับน้องสาวกทมนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางของเลขลับน้องสาวกทม จะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อม ๆ กันครับ
อ่าสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ๊น้องนะคะ
อืม
สวัสดีเจน้องครับพี่น้อง FC ครับ
อ่า FC ก็ถามมาหลายอยู่สำหรับเลขลับ น้องสาวกทมเพิ่นว่าเนาะค่ะสำหรับเลขลับน้องสาวกทมของเจน้องงวดบังหันเขาว่าเจน้อง
งวดเมื่อกี้หลุดจ้ะ
เขาแต่เลขฝันเจน้อง
เข้าแต่เลขฝันจ้ะ
ห้างวดหลุดหนึ่งงวด
จ้ะ ห่างวด
อืม
มาหลุดงวดเมื่อกี้
อืม
หกงวดนะหกงวดหลุดหนึ่งงวดอ่าใช่
ค่ะอืม ค่ะขอเสียงดังนิดนึงนะคะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยว FC เพิ่นจะบ่ยิน
คลิปก่อน
คือส่งส่งมาโดนไปค่ะเลขลับเนี่ย
เพิ่งส่งมาเมื่อคืนจ้ะ
อืมค่ะค่ะงวดนี้ฟังเบิ่งอีกจักงวดเนาะ
อืม
จ้ะ
ค่ะ มีข่าวมีรถใส่วิทยาในการรับชมสอบจังตามกับเจน้องเนาะค่ะงวดนี้ เจน้องคิดว่าสีเขาหรือสีรถเลขเพิ่น
แต่ว่าก็เป็นเลขมักอยู่เนาะจ้ะ
อืมตรงเลขมาก
น่าจะเข้าอยู่เนาะจ้ะ หลุดงวดหนึ่ง
ส่วน ส่วนมากนี่จะเข้าเลขวิ่งหรือว่าเลขจับคู่ครับผม
เข้าเลขวิ่งจ้ะ
โอ
ค่ะจับคู่กับเขาอยู่
้
มันสิอยู่สามตัวตาเหรียญสองตัวเนาะตามที่เบิ่งมา
อืม
จ้ะ
เพราะว่ากระถือน้ำเพิ่นดูอยู่
ครับ
ทางช่องก็ได้ แต่ว่าอันคลิปนี้นะคะบ่เกี่ยวกับฝันเนาะค่ะเนาะเป็นเลขลับล้วนๆเป็นหมู่บ่ค่ะเฮ็ดงานน้ำกันบ่
จ้ะ บ่เกี่ยวกับฝัน จ้ะ หมู่ส่งมาให้จ้ะ เป็นเลขลับ
อืม เฮ็ดงานน้ำกันแล้วเพิ่นเลยสะกิดให้ซื้อน้ำสิบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้เจ๊น้องก็ถือจนได้เจ้าทำงานพุ่นละหกห้างวดเนาะห้างวดงวดที่หกหลุด
งวดที่หกหลุดจ้ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ เป็นจังใดได้เลขมากเมื่อคืนนี่ส่งฝันดีบ่ค่ะเมื่อคืน
ก็ทรงฝันดีเดะจ้ะ
อ๋อฝันในแนวใดเมื่อคืนนี่
ฝันเห็นแต่แนวเก่าเก่าจ้ะ
อ้าว
แต่ว่า
ฝันเห็นแนวเก่าเลย
จ้ะ
ได้ของเก่าบ่ได้จังใด
ฝันเห็นแต่ว่าไปหม้องเก่าเก่าจ้ะ แต่ว่าก็ มันก็ตื่นเนาะมันก็ตื่นเร็ว
หรือว่า หันบ่เป็นเลขเป็นหยังเนาะ
จ้ะบ่เป็นเลขเป็นหยัง
ค่ะสำหรับความฝันที่เป็นเลขตรงกับ
อืม
ไปเบื้องย้อนหลัง
ครับ
จ้ะ
สำหรับความฝันหรือสิเว้าให้ FC ฟังจักหน่อยก็ได้ความฝันที่เป็นเลขเพราะว่าอัน แต่ว่าก็สิบ่ลงในกระดาษเพราะว่าชุดนี้มันเป็นเลขลับเนาะ
ครับเป็นเลขลับ
รับวงใน
ค่ะ แมนเอาฟังความฝันที่เป็นเลขของเจน้องจักหน่อย บางคนเพิ่นเขามาที่หลังเพิ่นบ่ฮู้ความฝันเด้เพองวดที่แล้วมันเขาความฝันเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
อืม ฝันว่าไงครับงวดนี้
ฝันฝันแบบใดก็ค่ะ
งวดที่แล้วบ่จ้ะหรือว่า
บ่อันที่ฝันเป็นเลขอันบ้างหน่อยไหม
อ๋อต่องวดนี่บ่จ้ะ
ที่ปล่อยไปว่างเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
ที่ว่างูอะไรเนี่ย
ก็ฝัน
อ่า
เป็นหลุมงูอะไร
ที่ว่าไปบ้านนะ
อ๋ออยู่บ้านหลังเก่าเนาะจ้ะ
โอ้ไป
ก็
อืม
บ้านหลังเก่า
จ้ะได้ต้นทุเรียนมาต้นหนึ่งว่าสิขุนขุดหลุมปลูกนี่ล่ะจ้ะ
อืม
บัดนี้ก็ไปขุดขุดนิดเดียวแล้วมันมันยุบลงเนาะยุบลงเป็นหลุมบักใหญ่จ้ะ
อืม
โอ้หลุมใหญ่แห้งเลย
กว้าง ใหญ่จ้ะใหญ่แรง
ยุบลงไปเลยบ่
จ้ะก็ลึกอยู่บัดนี้เดี๋ยวลงไปเนาะเห็น เห็นงูงูใหญ่สีดำแต่ว่าบ่เห็นหัวกับหาง เห็นแต่ลำตัวจ้ะ
ใหญ่แห้ง
ลำตัวหน่อยๆจ้ะแต่ว่าตัวใหญ่
อืม
เห็นแต่รับตัว
จ้ะ
อืม
หัวหางบ่เห็น
บ่เห็นจ้ะเห็นแต่ลำตัวหน่อยหนึ่งแต่ว่าลำตัวน่ะใหญ่สีดำจ้ะ
อืม
อืม
หรือมันสิเป็นศูนย์เจ็ดบ่จังวะหลุมกับศูนย์เนาะ
ค่ะ
เออ
งูกับเจ็ดหั้นนะ
อืมนี่จะเป็นศูนย์เจ็ดก็ได้กับผับอันไปไปยุบอยู่ไสเขาหู้เนี่ย
อยู่อยู่บ้านจ้ะ
บ้านหลังเก่าบ่
บ้านหลังเก่าทะเบียนก็หนึ่งห้าสี่จ้ะ
หนึ่งห้าสี่
อืม ทะเบียนบ้านนะติ
โอ้บ้านเกิด
แม่น บ้านเกิดจ้ะ
คือหลุมยุบลง แต่ว่าหันไปยุบอยู่บ้าน
แม่น อยู่อยู่บ้าน
บ้านหลังนั้นหนึ่งหาสี่แต่ว่าบ่ได้มายุบอยู่ห้องเช่าเนาะ
จ้ะหนึ่งห้าสี่ บ่จ้ะ
อ๋อค่ะคือสิเป็นทะเบียนบ้านกับว่าจักเนาะ
แม่น
จ้ะหนึ่งห้าสี่
ค่ะ ค่ะ บัดนี้นี่คือความฝัน
ความฝันจ้ะ
ค่ะ บัดนี้อยากให้เจ้น้องอัน
เลขลับ
ถามเรื่องเลขลับหมูทรงไห้แต่โรงงานอยู่เขาเอิ่นเลขลับน้องสาวกทมอ่าสายาเนาะค่ะ
จ้ะ
อ่านให้ฟังในมีตัวใดแน่ค่ะ เลขวิ่งมาตัวใดวิ่งคือว่าบดุดจักเทือ
งวดนี้สิวิ่งเก้ากับหกจ้ะ
อืม
วิ่งเก้าหก
อืม
อ่านก่อนก็ได้มันหลายกล่องเออ
วิ่งเก้ากับหกเนาะจ้ะสามตัวสิเป็นเก้าศูนย์เจ็ดจ้ะกับหนึ่งสี่เก้าส่วนสองตัวสิเป็นเก้าเก้าจ้ะกับสองหกนะจ้ะเก้าเก้าก็เป็นหก
จ้ะ
อืม
หกได้ด้วยจ้ะ
อืม
โอ้กลับหัวได้
จ้ะกับหัวได้
เอา มีหลายกล้องก็ค่อยเลื่อนนะครับเจ๊น้องนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม ครับผมมาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับ
อันนี้เพิ่นส่งมา
หนึ่งสี่เก้า
บ่เกี่ยวกับฝันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะอันนี้บ่เกี่ยวกับฝันจ้ะ
เลขลับโดยเฉพาะนะคะ
เป็นเลขลับ
เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่เก้าเก้าเก้าสองหกนะคะ สามตัวนี้ตัดเลนบ่ค่ะเจ๊น้อง
ตัดเลนก็ได้จ้ะ
จับเลนสองตัว
อันนี้ก็สิ
มันจะเป็นบนบ่ค่ะ
ตรงกับความฝัน
ในตรงกับความฝันไหนๆครับ
นี่จ้ะเก้าศูนย์เจ็ด
อื
โอ้เจ๊น้องมากตัวนั่นเต
ม
แม่นจ้ะ
เอาวง
โอ้ ตรงกับความฝันนะครับ
มีมีปากกาบ่วงกลมเนี่ย
อันนี้ตรงกับความฝัน
วงกลมเด็กเจ๊น้องมากเด้อเพิ่นบ่เน้นมาให้เห็นบ่
จ้ะ
เอาวงกลมตัวมากเอาก็ลองเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งอาจสิมาจังๆก็ได้เด้
ครับ
โมแน่เด้อ
อืมแต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่หลุดจักเทียเนาะ
จ้ะ
มีหลุดงวดเดียวงวดว่าหัน
มีรถหมวดหนึ่ง
6 งวด หลุด 1 งวดนะฮะ
ค่ะ
วิ่งเก้าวิ่งหก
วิ่งเก้าวิ่งหก
สามตัวจะเป็นเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่เก้าสองตัวจะเป็นเก้าเก้าและสองหก
วงกลมใบนี่คือสอบส่วนตัวป่ะค่ะ
จ้ะ ตรงกับวันเกิดศูนย์เจ็ดนี่ กับเลขที่ตีเนาะตีในความฝันจ้ะ
อื
อื
อืม
ม
ม
ได้มักได้วงกลมให้
จ้ะ
แต่ว่าก็เป็นเลขลับมาจากกรุงเทพ
แม่นจ้ะ
ค่ะคือเจน้องเศร้าเฮ็ดงานแต่เพิ่นก็ส่งให้คือเก่า
ส่งให้คือเก่าจ้ะ
ค่ะเอาเอาลงกวนก็ได้ค่ะ
ทีนี้เราจะกลับหัวเป็น 607 อย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้จ้ะกลับหัวเพื่อไว้นำจ้ะ
โอ
เพื่อไว้น้ำ
แล้วหัว้ไปน้ำ
กลับไว้
แม่น
กันไว้
หน่อยๆ
จ้ะ
เขาเอิ้นโตกันบ่
ตกกันจ้ะ
อืมบ่ต้องซื้อไว้หลายตัวกลับ
อืม
เพราะว่าส่วนมากก็มาเป๊ะเลยเห็นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
กับหัวกับหางไปน้ำ
กลับหัวกลับหางไว้นำเพื่อ
โอ้ตรงเลข
อืม
ไว้จ้ะ
มักเพิ่น
อ่า
ตรงเลขมักพอดีค่ะ มักตัวใดก่อนค่ะ ในเลข
มักเก้าศูนย์เจ็ดจ้ะมักศูนย์เจ็ด
เก้า ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดเลย
จ้ะมันเป็นหลุมเนาะเป็นตรงกับความฝันเห็นเป็นหลุม
อืม
อืม
หลุมกับสีศูนย์เนาะจ้ะงูกับสีเจ็ดคือเพิ่นว่า
อืม
เป็นศูนย์เจ็ดมักเป็นพิเศษจ้ะ
รู้สึกว่าสิผูกพันก็งูดีนะ
อืม
เนาะฝันดู
อืม
เกี่ยวกับงูนี่ค่ะเอาความฝันก็เป็นความฝันเนาะ FC ก็ตี
ครับ
แต่ว่าเลขลับทรงมานี่คือ เอาบ่ได้ฝันเลยเป็นตัวเลยเนาะเจน้องกะ
จ้ะเป็นตัวหลับเลยจ้ะ
FC ก็ให้ตามอยู่ดอกเพราะว่ามันเพิ่งหลุดนะคะ
ห้าโชคห้าหมาน
แม่น
อีกไม่กี่วันข้างหน้า
แต่ว่ากับมักน้ำอยูวิ่งเก้านี่เมื่อเช้านี่ว่าสิดึงก็ได้เมื่อเช้านี่ก็เลยเปลี่ยนใจบ่ถึง
อืม
อืม
อ่าเดี๋ยวสิไปดึงเลขสุดนะ
ครับ
ค่ะ มักวิ่งเก้ามักน้ำเพลินอยู่
เลขลับวงใน
907 นะครับ ชุดเน้น
ค่ะชุดเน้นนะคะ
นะครับผม
ชอบจังตามนะคะใช้วิจารณ์ในการ
ผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของเจ๊น้องนะครับ FC ครับผมเป็นเลขลับที่ส่งมานะครับ FC ครับ 6 งวดหลุด 1 งวดนะครับผมสำหรับแนวทางของเจ๊น้องนะครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมเลขลับน้องสาวกทมนะครับผมงวดที่แล้วหลุดนะครับ FC ครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ